สวัสดีครับมาพบกับช่อง Guru Ford Product นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าหน้าจอแสดงผลขนาด แปด นิ้วใน Next Gen Ford Ranger กันนะครับสำหรับหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ มาจากโรงงานจะได้หน้าตาแบบนี้นะครับก็จะดูโล้นๆนะครับ ก็จะไม่มีข้อมูลอะไรแสดงมากมายนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมา ค่อยๆสอนวิธีการตั้งค่ากันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลูกค้านะครับกดไปที่ สาม ขีดตรงพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ ข้อมูลจะขึ้นมานะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงในการตั้งค่าแล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะเห็นข้อมูล สอง ข้อมูลนะครับบรรทัดแรกเลยนะครับ ก็กดโอเคเข้าไป ตรงนี้จะ ให้ลูกค้านะครับ ตั้งค่าในการแสดงผล นะครับ ทั้งซ้ายและขวาเพียงลูกค้าแค่กดเลือกนะครับ แล้วก็ เลือกลงมาที่ม่านวัดรอบนะครับ แล้วก็มาที่สอง มาตรวัดทางด้านขวานะครับ แล้วกดโอเคเข้าไป นะครับ แล้วเลื่อนลงมาอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง นะครับ เพียงเท่านี้เองแล้วก็กด U-turn ตรงนี้นะฮะ ออกมาเมนูการตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกลงมานะครับ ในข้อข้อมูลมุมองศาอ่ามุมมองคลาสสิกนะครับ กดโอเคเข้าไป นะครับ แล้วก็ กดเลือกข้อความแรกนะครับ มาตรวัดความเร็วทรงกลม นะครับเพียงเท่านี้เองเสร็จสิ้นนะครับ ก็กด U-turn ออกมาหน้าหลักเลยนะครับ เห็นไหมลูกค้าก็จะได้หน้าจอที่สวยขึ้นนะครับ หน้ามองขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอการตั้งค่าหน้าจอแสดงผลขนาด แปด นิ้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปนั้นเดี๋ยวผมจะมา สอนวิธีการตั้งค่าหน้าจอแสดงผลขนาด สิบสอง นิ้วกันนะครับ ขอบคุณครับ